สวัสดีค่ะพี่กิ๊กนวรัตน์ ชัยชมพูนะคะ อดีตเป็นพยาบาลประจำโรงเรียนเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทำงานเกินกำลังที่ว่าทำให้ก็มีความรู้สึกว่า แหมรู้สึกพอทำไปแล้วมันเพลินนะคะเพลินกับงานการที่ว่าเราป่วยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองนะเป็นอันตรายมากจนกระทั่งปีประมาณปี61นะคะ คือตัวเองไอแต่คิดว่าอาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5 ด้วย นอนไม่ได้นะคะนอนต้องผุดลุกผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอกอะฮะแล้วตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะ มีกระดูกโผล่มาหน่อยๆคือมันนูนออกมาฮะมันเขียวๆไอ แล้วก็มี ต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตขอคุณหมอ CT สแกน ก็มาเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง นะทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหม ไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ ดีขึ้นนะฮะด้วยอาการมันเป็นมากค่ะน้ำหนักลดลูกสาวคนเล็กนี่เพิ่ง24เอง เข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะ ที่จริงคำพูดลูกสาวเนี่ยฮะมากระตุ้นเรา ทำให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็ น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นพอลิตินนะฮะก็ พี่ก็ลองทานดูประมาณ 3-5 วันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่า นอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดฮะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้ แล้วพี่ก็กลับไปขอ CT สแกนอีก คือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอ แล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติรู้สึกว่าเราระมัดระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือ1อาหารนะคะ2การออกกำลังกายพี่วิ่งสายพานวันละชั่วโมงก็อยากให้ ทุกคนว่าชีวิตอ่ะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม